สวัสดีค่ะน้องเปิ้ล
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมและเอฟ ซี ทางบ้าน
ค่ะมื้อนี้จ่าป้อกะมาติดตามแนวทางความฝันกับน้องเปิ้ลอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหลังจากห่างหายไปหลายงวดเนาะน้องเปิ้ลเนาะก็ได้ยินว่าน้องเปิ้ลนี่ฝันค่ะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดก็ให้น้องเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันว่าจั่งใดน้องเปิ้ล
ค่ะ ค่ะ ฝันว่าไอ้แม่เพิ่นอุ้มเด็กน้อยมาให้ค่ะผู้ชาย เด็กน้อยผู้ชายมาให้ เอาลูกมึงเพิ่นว่า หนูว่าเอ้าแม่หนูบ่ได้ท้องบ่ได้หยังสิเอาลูกมาให้หนูได้จั่งใด เอ้า เด็กน้อยก็ได้มาแต่นำทางนั่นน่ะกูเอามาให้มึงเลี้ยงว่าจั่งซี้ เอ้านี่ลูกมึง เอาเอาเลี้ยงเลี้ยงเอาพูนลูกหลาเพิ่นว่าจั่งซี้นะก็เอาใส่มือเอา ให้กูเลี้ยงจั่งใดแต่ลูกหนูผู้เดียวหนูบ่มีปัญญาสิเลี้ยงบ่มีอันนี้เลยว่า
อืมค่ะ
เด็กน้อยผู้นี้ล่ะสิมาให้โชคเพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยเอาเด็กน้อยยื่นมาใส่หนู นี่เด็กน้อยแม่เอามาให้เลยว่า
ยื่น ยื่นให้น้องเปิ้ลอ๋อค่ะ
หนูก็เลยเบิ่งโอ้เป็นเด็กเป็นน้องเด็กน้อยผู้ชายถ้าผู้ชายไอ้เพิ่นก็สิเอาไว้เลี้ยงอยู่แม่ก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
เก็บเลี้ยงเก็บไว้บัดนี้เพิ่นก็ย่างซั้นคันแม่เอามาให้แล้วแม่เอามาส่งแล้วแม่สิได้เมือเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็ย่างไป
ไปเลย
ค่ะเพิ่นก็ย่างไปเลย
เพิ่นเอามาให้อยู่เรือนบ่น้องเปิ้ล
ค่ะเพิ่นเอาให้อยู่เรือน
เพิ่นว่า
ให้อยู่ทางเรือนหนูนะหนูหนูอยู่ทางเรือนนะเพิ่นก็ย่างขึ้นบันไดเอาไปให้ทางบันได
อืม
เพิ่นเอาขึ้นไปให้
น้องเปิ้ลนี่ความในความฝันนี่นั่งอยู่เทิงเรือนเลย
ค่ะนั่งอยู่ทางเรือนก็ย่างขึ้นไปทางเรือนก็เอามาให้เอาเด็กน้อยมาให้เอาแม่เอาอั่นลูกมาให้ว่าเอ้าลูกมาให้ไหนเพิ่นบ่มีลูกเดะเพิ่นบ่ได้ท้องบ่หยังเอ้าเอ้าก็ลูกอั่นลูกโตนั่นล่ะแม่เอามาให้แม่เห็นเด็กน้อยอยู่ทางข้างทางแม่เลยเอามาให้เพิ่นว่า
ค่ะ
มาให้โตไว้เลี้ยงไว้เบิ่งไว้แยงเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
พอดีเพิ่นก็เลยเบิ่งเป็นเด็กน้อยผู้ชายเออคันผู้ชายเพิ่นสิเก็บไว้เลี้ยงอยู่เพิ่นเลยว่าผู้นี้ล่ะสิมาให้โชคให้ลาภโตมาเบิ่งมาแยงเพิ่นว่ามันเป็นห้มู่มันเป็นหมู่อีนางนั่นน่ะหนูก็มีลูกสาวผู้หนึ่งเนาะ
ค่ะ โอ ค่ะ
แม่เพิ่นเลยบอกว่าจั่งซั้น
แต่ว่าความฝันนี่นี่แม่น้องเปิ้ลนี่เพิ่นว่าเก็บได้นำทาง
ค่ะเก็บไว้ในทางเห็นเด็กน้อยวางไว้ในทางเพิ่นว่าเห็นมันไห้นอนอยู่ข้างทางก็เลยเก็บมาก็เลยย่างเอามาให้ลูกสาวเพิ่นว่าเอามาลูกสาวเลี้ยงมาเบิ่งเป็นเด็กน้อยผู้ชายพอได้เป็นหมู่กับไอ้ลูกหนูเพราะว่าหนูมีลูกผู้เดียว
ค่ะ ค่ะ
พอได้เป็นหมู่กันเพิ่นว่าพอได้เป็นน้องเป็นน้องอีนางเพิ่นว่าจั่งซี้บอกหนูว่าจั่งซี้
อื มค่ะๆโอ้ถือว่าเป็นฝันดีเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเอาลูกเด็กน้อยมาให้
ค่ะเป็นเด็กน้อยผู้ชาย
แต่เก่านี่คันฝันว่าได้เด็กน้อยนี่น้องเปิ้ลเคยฝันบ่
บ่เคยฝัน
โชคดีบ่เพิ่งเป็นครั้งแรกบ่
แต่ว่าเป็นเพิ่งเป็นครั้งแรกแต่ว่าคันฝันว่ามีคนเอาของมาให้ก็ถือว่ามีโชคอยู่จ้ะพ้อ้
โอ ค่ะๆ
เออ
เป็นเด็กน้อยนี่เด็กน้อยประมาณอายุจักปีน้องเปิ้ล
เด็กน้อยหนูว่าแรกเกิดบ่จักจ้าป้อว่ามันบ่ก็วันนี้ได้ยังได้ดูดนมได้หยังหนูอยู่นะก็สิว่า
แบบว่าห่อผ้ามาเลย
ห่อผ้ามาเลยนะแล้วเอามายังแบเบาะอยู่นะ
ค่ะ
คือสิแม่นออกใหม่ใหม่บ่จักหนูความคิดนะแนวค้วามฝันหั้นนะ
ค่ะโอ ค่ะโอ้ถือว่าเป็นฝันดีเนาะน้องเปิ้นเนาะแต่เก่านี่คันเป็นตัวแอดเองหรือว่าคันฝันเห็นเด็กน้อยจั่งซี้นี่บ่โชคดีเดะน้องเปิ้ล
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าแอดเองก็เคยฝันจ่าป้อนี่ก็เคยฝันเทื่อหนึ่ง บาดนี้มาออกเลขอายุจ่าป้อเอง
บ่
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้หนูก็บ่รู้จักแปลเดะ คันว่าเด็กน้อยหนูก็แปลใส่หนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งเท่านั้นแหล้ว
อืม
คันแม่นหนูเดะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนาะ น้องเปิ้นแปลเนาะ
แม่นค่ะคันแม่นหนูเดะแต่แม่น แต่ แต่ แต่ว่าก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิแปลคือกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าคันถามอายุเปิ้นก็เปิ้นอายุสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปี พ.ศ. เท่าใดน้องเปิ้น
เกิดพ.ศ. สามสิบสอง
พ.ศ. สามสิบสอง เนาะ โอ้
ค่ะ
ค่ะ น้องเปิ้นนี่สามสิบห้าปี แต่ว่าตีตัวเลขจากความฝันนี่น้องเปิ้นตีให้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งศูนย์
จ้ะ หนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งบ่น้องเปิ้น
จ้ะ
หนึ่งศูนย์
แต่ว่าก็เสียดายงวดนั้นเนาะจ่าป้อเนาะ บอกห้าศูนย์สามมาตรง
ค่ะ
บ่นำสามงวดออกเรียบร้อย
แต่ว่าแต่เก่าเนาะน้องเปิ้นเนาะ เขาว่าให้ตามสามงวดเนาะ
จ้ะ จ้ะ เขาว่าให้ตามสามงวดบ่ได้ตาม
ค่ะแต่ว่าจ่าป้อเองก็บ่ได้ตามเนาะ พอเลขออกแล้วคือเห็นเลขน้องเปิ้นเลย
จ้ะ
ห้าศูนย์สามเนาะน้องเปิ้นเนาะโอ๊ยค่ะ
ห้าศูนย์สามตรงๆโอ๊ ย
แต่ว่ารอบนี้งวดนี้ก็ถือว่าน้องเปิ้นฝันดีเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าแม่ผีแม่เอาเด็กน้อย เอาลูกน้อยมาให้เลี้ยงเนาะ
ค่ะ
บาดนี้แม่น้องเปิ้นนี่เพิ่นอายุเท่าใด
ไอ้ตอนเพิ่นเสียนั่นเพิ่นอายุห้าสิบสามปี แต่ว่าเพิ่นเกิด พ.ศ. สิบเอ็ด
ห้าสิบสามปี
สองห้าหนึ่งหนึ่งเพิ่นเกิด
พ.ศ. เกิดแม่เนาะ สองห้าหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็ตรงกับเลขความฝันที่น้องเปิ้นแปลเนาะ
ค่ะ
พ.ศ. เกิดของน้องเปิ้นนี่ สองห้า
สามสอง
สองห้าสามสอง อายุน้องเปิ้นนี่จักปี
สามสิบห้าปี
สามสิบห้าปีเนาะ
ก็สวนกันกับแม่พอดี
โอ้
สลับกันกับแม่พอดี
ค่ะ เป็นเลขโตกลับกันพอดีเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะโลกลับกันกับแม่
บ้านเลขที่เท่าใดน้องเปิ้น
หกเก้า
บ้านเลขที่ของน้องเปิ้นนี่หกเก้าเนาะ โอ้
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าในความฝันนี่แม่ได้อุ้มเด็กน้อยขึ้นไปให้เทิงเรือนเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความฝันที่ดีเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ บ่เคยฝันจักเที่ยว่าคนเอาลูกน้อยเอาหยังมาให้
ถือว่า ค่ะ น้องเปิ้นนี่บ่แน่น้องเปิ้นอาจจะมีโชคเนาะ
กำลังฝันเทื่อแรก ค่ะ มีโชค
เพราะว่าถือว่าฝันดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ตามที่จ่าป้อเคยฝัน ความฝันคันจ่าป้อฝันเห็นเด็กน้อยนี่ว่าหมานเลยล่ะท่านผู้ชม
อืม
ท่านผู้ชมทางบ้านคันฝันเห็นเด็กน้อยนี่หมานบ่จั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวน้องเปิ้นแล้วนี่เพิ่งเคยฝันเป็นครั้งแรกเป็นเทื่อแรกเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของน้องเปิ้น
ค่ะ
เพราะว่าน้องเปิ้นนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่น้องเปิ้นให้งวดก่อนๆนั่นห้าศูนย์สามบ่ได้ตามสามงวดมาออกเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เสียดายว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ก็จะได้ ก็บอกว่าตามสามงวดเพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้ตามสามงวดเด้อเพิ่นก็บอกอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของน้องเปิ้นเนาะ สุดท้ายนี้ก็ให้น้องเปิ้นอวยพรให้ทางช่องเฮาแหน่น้องเปิ้น
ค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ของเรามีโชคมีลาภนำกันเด้อจ้ะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือขึ้นให้ขอได้แก้วมณีโชคเด้อสาธุ
สาธุ สาธุค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่
ค่
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะสิมาสรุปตัวเลขของน้องเปิ้ลให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งเนาะค่ะเนาะน้องเปิ้ลเพิ่นตีจากความฝันเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นผีแม่ค่ะอุ้มลูกอุ้มเด็กน้อยมาให้เลี้ยงค่ะท่านผู้ชม ว่าเก็บได้นำทางว่าซั่นอายุของแม่เพิ่นนี่ห้าสิบสามปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเสียชีวิตตอนเพิ่นอายุห้าสิบสามปีค่ะพศเกิดเพิ่นนี่สองห้าหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุน้องเปิ้นนี่สามสิบห้าปีแล้วก็พศเกิดเพิ่นนี่สองห้าสามสองเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่หกสิบเก้าค่ะท่านผู้ชมจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของน้องเปิ้นค่ะหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีเป็นตัวอื่นใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันมาใต้คลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะน้องเปิ้นเพิ่นว่าฝันเห็นผีแม่ค่ะอุ้มเด็กน้อยมาให้ อุ้มขึ้นไปให้เทิงเรือนเลยค่ะท่านผู้ชมก็เลยตีเป็นตัวเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะให้โชคให้หมานนำกันค่ะประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ